สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องมามื้อนี้พรออมได้เมนูอีสานบ้านเฮาเลยพี่น้อง เมนู ซุปบักมี่ ซุปบักมี่หรือว่าซุปขนุนเด้อพี่น้องเด้อ ซุปขนุนแซ่บๆใส่ปลาทูเด้อพี่น้องนี่ปลาทูพรออมทอดแล้วก็จะมาแกะ เสร็จเรียบร้อยแล้วว่า ไปพี่น้อง บ่เป็นการเสียเวลาเพราะอะไรอย่าห้างขี้ข้านซ้ำ พรออมนี่พาพี่น้อง ซุปบักมี่หรือว่าซุปขนุนแซ่บๆเหมือนกันครับ มาพี่น้องมาขั้นตอนแรกพอเราออมก็ใส่พริกแห้งเลยพี่น้องเด้อใส่พริกแห้งก็ได้พริกสดก็ได้โอ้ยขวนลงไปเลยไหม ใส่พริกแห้งแล้วก็ใส่ ผงวิเศษ ลงไป หรือว่าแป้งนัวแหละ ใส่ลงไปเพราะว่าใส่ไปก่อนย้อนอย่างที่ ให้มันแหลกไว้ขึ้นพี่น้องไอ้กระเทียม โอ้กระเทียมอยู่ในนี่แล้วนี่ อ๋อบ่อย่างดอก เนาะบ่อย่างเอาใส่ทำนี่ละอยู่ในนี่ก็มี ตำครับบัดนี้พี่น้อง ตำแหลก เพราะว่ามีใส่พริก แห้งเด้อพี่น้องเด้อพริกแห้งมีความหอม เอาพี่น้องนี่ ตำแหลกประมาณนี้แหละ ตำแหลกเรียบร้อยแล้วก็ นี่เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ บักมี่ลงไปหรือว่าขนุน เอาคักมัน ตำให้เข้ากันครับพริกบัดนี้พี่น้องง่ายๆ พอหวานต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มือมี่เนี่ย เอาหลังจากที่ ตำมือมี่แหลกแล้วพอหวานมือใส่ปลาทูลงไปครับนี่ปลาทูเอาแบบนัวๆนี่พี่น้องมือนี่ นัวให้เข้ากันครับ เอา หลังจากที่พ่อหวานตำใส่ปลาทูแล้วโอ้ย ขนเอเล่พี่น้องเดี๋ยวพ่อออมนี่ปรุงเด้อปะเนี่ยพี่น้องเด้อเครื่องปรุงกับบ่มีอย่างไรหรอก ใส่ปลาร้า เอา ใส่ปลาร้า น้ำปลาหน่อยนึง จวกพอซำนี้แหละหักแล้วเพราะว่าปลาร้านี่มันเป็นปลาร้าไอ้ ขวดพี่น้องเพิ่นปรุงมาแล้ว นี่ก็แซ่บแล้ว หักแล้ว คนเอเล่เลยเพิ่นเฮ้ย เอา เดี๋ยวพี่น้องเด้อหอม ชี หอมแดงซาลงไปนี่ ขาดบ่ได้ ซุปบักมี่หรือว่าซุปขนุนนี่ ใบ ผักอีออมหรือว่าสะระแหน่บ้านเฮา ขาดบ่ได้ครับผม เอาตำบาดนี่มันเข้ากัน แซ่บๆกันพอน้องออมสมองสุบอนก็ได้ มาพี่น้องมาเรียบร้อยครับเนี่ย พักเดียว เอา ซุปบักมี่เด้อพี่น้องเด้อซุปขนุน แซ่บเหมือนกันพ่อน้องหวำ นี่ ง่ายๆโอ้เสียงขูดโคกไหม แซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องหวำเด้อสุหม่องสุบอนต่างประเทศในประเทศ จึ๊บไปไหน สุดยอด แซ่บๆกันครับ เรียบร้อยครับนี่ มาพี่น้องสวัสดีอีกเที่ยนึงโอ้เบิ่ง ซุปบักมี่หรือว่าซุปขนุน เฮ็ดเองพ่อน้องหวำเฮ็ดเองเนี่ยพี่น้องเนี่ย มาพี่น้องมาบ่ว่าอะไรอย่าห่าง หิวแล้ว นำ คุยเอาคำใหญ่เนี่ย ว่าแล้วมันแซ่บพี่น้อง นัว นัวปลาทูใส่ปลาทูเข้าไป แซ่บเลย ตุ้ยเอา คำเนี่ย แซ่บ มันงงอยู่ มันงงอยู่ แซ่บ บ่ขมเลยพี่น้อง หวาน คำนี้ แซ่บ คำนี้ ขอโทษขออภัยเสียงรบกวนนี่พี่น้องเด้อ ลูก เป็นของเล่น น้ำ เข้ากัน ไม่ฮ้อน ครับ อ๋อ ว่ะ ตู้เดียว เข้ากันกับใบสะระแหน่ขนาดพี่น้อง ครับ น้ำ ครับ เอา นี่น้องมันนะ อันตาที่พ่อน้องออมเฮ็ดได้เบิ่งน้ำตาลกินข้าวไปนำ อยู่แล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว นี่เหลือกันแม่น้องออม เพิ่นสิมากิน บ่กล้าเข้ากล้อง อยู่พี่นางเจอไหม เดี๋ยวพ่อออมกินน้ำก่อน เรียบร้อย โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เมนูนี้ก็ได้ ซุปบักมี่ หรือว่าซุปขนุน ภาษาไทยนะ ฝากไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม คันผู้ใดมักกดไลค์ คันถืกใจกดแชร์ คันผู้ใดมักพ่อน้องออมก็เบิ่งแล้วคอมเมนต์ เดี๋ยวพ่อน้องออมตามหาถืกพี่น้อง EP หน้าเจอกันใหม่ครับ EP นี้ขอให้พี่น้องร่ำๆรวยๆ สู่ทุกคน สวัสดีครับ